สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้นะคะครูปูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ นักเรียนสามารถติดตามครูปูได้นะคะที่ Facebook สื่อการเรียนการสอน by ครูปูนะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะคะ ช่อง Krupu Channel ค่ะ เศษส่วนที่เท่ากันนะคะ ก็คือเศษส่วนที่แสดงจำนวนเดียวกันนะคะ วิธีการหาเศษส่วนที่เท่ากันก็คือทำได้โดยการคูณเศษส่วนด้วยจำนวนที่เท่ากัน หรือว่าจะหารด้วยเศษส่วนที่จำนวนจะหารเศษส่วนด้วยจำนวนที่เท่ากันก็ได้นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ จงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองมาสามจำนวนนะคะอ่ะวิธีทำเศษหนึ่งส่วนสองนะคะจำนวนที่หนึ่งนะคะ อ่ะเราก็หาตัวเลขตัวเดียวกันนะคะมาคูณนะคะอ่ะ ตัวเลขที่จะเอามาคูณก็จะเริ่มที่เลขสองนะคะ ถ้าเอาเลขหนึ่งนะคะหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งตัวเดิมหนึ่งคูณสองก็ได้ตัวเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาเลขหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มที่เลขสองอะไรก็ได้นะคะ เลขสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะเริ่มที่เลขสองก่อนแล้วกัน นะคะ เศษสองส่วนสองนำเศษสองเศษเศษสองส่วนสองมาคูณนะคะอ่ะนำเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนนะคะ ตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่างนะคะอ่ะหนึ่งคูณสองได้เท่ากับสองส่วนด้วยสองคูณสองได้เท่ากับสี่อันนี้คือจำนวนที่หนึ่งได้แล้วนะคะ ต่อไปจำนวนที่สอง อ่ะ เอาสองคูณแล้วเอาสี่คูณบ้าง สี่ส่วนด้วยสี่ตัวเลขที่จะมาคูณต้องเป็นตัวเดียวกันนะคะอ่ะข้างบนคูณข้างบนข้างบนคือเศษเศษคูณเศษหนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่ส่วนด้วยสองคูณสี่เท่ากับ แปดอ่ะได้ตัวที่สองแล้ว ต่อไปตัวที่สาม เอาห้าละกัน หนึ่งคูณห้าเท่ากับห้านะคะส่วนด้วยสองคูณห้าเท่ากับสิบอ่ะได้ตัวที่สามแล้วครบแล้วนะคะ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะคะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ให้หาเศษส่วนที่เท่ากับเศษสองส่วนห้ามาสามจำนวนอ่ะจำนวนที่หนึ่ง เอาเลขหกละกัน จำนวนตัวนั้นต้องเป็นตัวเดียวกันนะคะอ่ะ ข้างบนคูณข้างบนเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะสองคูณหกเท่ากับสิบสอง ส่วนด้วยข้างล่างห้าคูณหกเท่ากับสามสิบอ่ะได้จำนวนที่หนึ่ง ต่อไปจำนวนที่สอง อ่ะเอาเลขอะไรเอาเลขสองมั่ง สองคูณสอง อ่ะสองส่วนสองนะคะสองคูณสองเท่ากับสี่ต่อไปห้าคูณสองเท่ากับสิบ อ่ะได้จำนวนที่สอง ต่อไปจำนวนที่สาม เอาสิบแล้วกัน สิบส่วนสิบ สองคูณสิบเท่ากับยี่สิบ ต่อไปส่วนนะคะ ห้าคูณสิบเท่ากับห้าสิบ โอเค เสร็จแล้วได้จำนวนที่สามแล้วนะคะ จงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษสี่ส่วนเจ็ดมาสามจำนวน อ่ะ มาดูเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ เศษสี่ส่วนเจ็ด อ่ะ เอาสาม เอาสามมาคูณนะคะ สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง ต่อไป เจ็ดคูณสามเท่ากับยี่สิบเอ็ด อ่ะ จำนวนที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปจำนวนที่สอง เอาห้าละกัน ห้านะคะ เอาห้ามาคูณ สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบ เจ็ดคูณห้าเท่ากับสามสิบห้า จำนวนที่สองผ่านไป ต่อไปอ่ะสิบเอ็ดละกัน อ่ะ สี่คูณสิบเอ็ดเท่ากับสี่สิบสี่ เจ็ดคูณสิบเอ็ดเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ ได้สามจำนวนครบแล้วนะคะ อืม ทีนี้มาดูอันนี้บ้างค่ะ จงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษสิบสองส่วนสิบห้ามาสามจำนวนนะคะ สังเกตดูว่าเศษสิบสองส่วนสิบห้าเนี่ย มันเป็นจำนวนที่มันเป็นตัวเลขที่เยอะใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราคูณเนี่ย คำ เศษส่วนที่เท่ากันมันก็จะมีจำนวนที่เยอะขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันแรกคุณครูจะใช้วิธีการหารก่อนแล้วกัน อ่ะ หาร คุณครูจะหารด้วยสาม อ่า สิบสองหารด้วยสามเท่ากับสี่ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย อ่า สิบห้าหารด้วยสามเท่ากับห้า อันนี้คือได้จำนวนที่หนึ่งแล้วนะคะ เวลาหารเหมือนกับการคูณเลยค่ะ เอาตัวข้างบนหารกัน แล้วก็ตัวข้างล่างหารกัน ตัวข้างบนคือเศษก็จะได้เศษ ส่วนหารส่วนก็จะได้ส่วนนะคะ แบบนี้ อ่ะ ได้ตัวแรกแล้ว ตัวถัดไปคูณบ้าง คูณด้วยสอง สิบสองคูณสองเท่ากับยี่สิบสี่ ส่วนด้วยสิบห้าคูณสองเท่ากับสามสิบนะคะ อ่ะ ได้จำนวนที่สองแล้ว ต่อไปจำนวนที่สาม จำนวนที่สามนะ จำนวนที่สาม เอาคูณแล้วกัน คูณ คูณด้วย อ่ะ คูณสิบ คูณสิบแล้วกัน สิบสองคูณสิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วยสิบห้าคูณสิบเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า ได้จำนวนที่สามแล้วนะคะ อันนี้ จงหาเศษส่วนที่เท่ากับสิบเศษสิบส่วนยี่สิบมาสามจำนวนอ่ะคูณ คูณด้วยสองแล้วกัน สองส่วนด้วยสอง สิบคูณสองเท่ากับ ยี่สิบ ส่วนด้วยยี่สิบคูณสองเท่ากับ สี่สิบอ่ะจำนวนที่หนึ่งไปแล้วต่อไปจำนวนที่สอง คูณห้าอ่ะ สิบคูณห้าเท่ากับห้าสิบส่วนด้วยยี่สิบคูณห้า อ่ะ ยี่สิบคูณห้า ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหมคะต่อไปห้าคูณสองเป็นสิบได้หนึ่งร้อย จำนวนที่สองได้แล้วต่อไปจำนวนที่สามอ่ะหารบ้างค่ะ หารด้วยสิบอ่ะสิบ หารสิบส่วนสิบ สิบหารสิบเหลือ หนึ่งใช่ไหมคะยี่สิบหารด้วยสิบคือสองอ่ะได้จำนวนที่สามแล้วทีนี้สังเกตดูว่าจะอ่าสิบเศษสิบส่วนยี่สิบนะคะ ถ้าเราไม่คูณเราสามารถหารได้นะคะ อย่างเช่นอ่ะ ตรงนี้นะคะ อย่างเช่นเศษสิบส่วนยี่สิบ หารด้วยสอง สองส่วนสอง สิบหารสองเหลือ สิบหารสองเหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ส่วนด้วยยี่สิบหารด้วยสองคือ สิบใช่ไหมคะ อ่ะต่อไป เอาใหม่สิบส่วนยี่สิบ หารด้วยห้าส่วนห้าเท่ากับ สิบหารห้าเหลือสองส่วนด้วยห้าหาร ห้าหารเอ่อยี่สิบหาร เอาใหม่ สิบหารห้าเหลือสองใช่ไหมคะต่อไปยี่สิบหารด้วยห้าเหลือสี่ใช่ไหมคะอ่ะสังเกตดูว่าเศษส่วนที่เท่ากันเนี่ยเราสามารถทั้งคูณได้แล้วก็หารได้นะคะแต่เวลาหารเนี่ยเราจะเอาตัวเลขที่มาหารก็คือต้องไม่เกินตัวเศษข้างบนนะคะสมมุติว่านี้เศษคือสิบตัวเลขที่จะนำมาหารก็คือได้แค่สิบเท่านั้นสูงสุดได้แค่สิบถ้าสิบเอ็ดได้ไหมสิบเอ็ดไม่ได้เพราะว่าตัวตั้งของเราคือสิบใช่ไหมคะเวลาหารมันจะเป็นทศนิยมนะและตัวที่นำมาหารจะต้องหารได้ทั้ง ตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างสุดท้ายเขาบอกว่าจงหาเศษส่วนหรือตัวส่วนที่หายไปใช่ไหมคะอ่ะมาดู ตัวเศษข้างบนคือสามตรงนี้หายไปให้เติมตรงนี้ใช่ไหมคะตัวส่วนคือเจ็ดเพิ่มมาเป็นสามสิบห้าใช่ไหมคะอ่ะเราก็เอาสามสิบห้าตั้ง เราก็หารด้วยเจ็ดค่ะ ได้คำตอบคือ ห้า ใช่ไหมคะ แสดงว่า เจ็ด เนี่ยมันโดนคูณด้วย ห้า มันเลยกลายมาเป็น สามสิบห้า ข้างบนก็ต้องคูณด้วยตัวเลขเดียวกันก็คือคูณด้วย ห้า นะคะ สามคูณห้า เท่ากับ สิบห้า เพราะฉะนั้นตัวเศษคือ สิบห้า ส่วนด้วย สามสิบห้า นะคะ อ่ะ มาดูข้อที่สอง ห้า ส่วนด้วยหก อ่ะ ตัวเศษตัวนี้เพิ่มมาเป็น สี่สิบ ตรงนี้ยังไม่มีใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วก็เอา สี่สิบ ตั้ง แล้วก็หารด้วย ห้า สี่สิบ ตั้งหารด้วย ห้า ได้คำตอบคือ แปด ใช่ไหมคะ แสดงว่า ห้า เนี่ยมันคูณด้วย แปด มันก็เลยเพิ่มมาเป็น สี่สิบ ดังนั้น หก ก็ต้องคูณด้วยตัวเลขเดียวกัน หก คูณ แปด ได้เท่ากับ สี่สิบแปด โอเคนะคะ ต่อไปมาดูอันนี้ค่ะ เศษหนึ่งส่วนด้วยสี่ สี่เพิ่มมาเป็น สามสิบหก อ่ะ เอา สามสิบหก ตั้ง แล้วก็หารด้วย สี่ สามสิบหก ตั้งหารด้วย สี่ ได้เท่ากับ เอา สามสิบหก ตั้งนะคะ แล้วหารด้วย สี่ ได้เท่ากับ เก้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สี่ มันคูณด้วย เก้า เราก็ต้องเอาคูณ เก้า เนี่ยทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ คูณตัวบนด้วย หนึ่ง คูณ เก้า ได้เท่ากับ เก้า ดังนั้นข้อนี้คือ เก้า ส่วนด้วย สามสิบหก อ่ะ ทีนี้มาดูข้อที่สี่นะคะ เศษ สิบสอง ส่วนด้วย สามสิบหก แล้วก็กลายมาเป็น หนึ่ง ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้หาตัวส่วนข้างล่าง อ่ะ แล้วก็เอา สิบสอง หารด้วย หนึ่ง ใช่ไหมคะ สิบสอง หาร หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง นะคะ ดังนั้นตรงนี้จากตัวเลขมันลดลงใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอามาหาร สิบสอง หารด้วย หนึ่ง เหลือ สิบสอง ข้างล่างก็คือ สามสิบหก หารด้วย สิบสอง เหมือนกันใช่ไหมคะ สามสิบหก หาร สิบสอง เหลือ สาม นะคะ อ่ะ โอเคนะ มาดูข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า อ่ะ สิบเอ็ด ให้หาตัวเศษข้างบน ส่วนข้างล่างคือ สิบสอง แล้วก็กลายมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ใช่ไหมคะ แล้วก็เอา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตั้ง แล้วก็หารด้วย สิบสอง ใช่ไหมคะ ได้เท่ากับ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น สิบสอง จะโดนคูณด้วย สิบเอ็ด จึงกลายมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ ดังนั้น ดังนั้น สิบเอ็ด ก็ต้องคูณด้วย สิบเอ็ด เหมือนกันใช่ไหมคะ ถึงจะกลายเป็นเศษข้างบน สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย สองร้อย อ่ะ เท่ากับข้างบนคือ สิบห้า ใช่ไหมคะ เราก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบตั้ง แล้วก็หารด้วยสิบห้า ได้เท่ากับ อะไรคะ หนึ่งร้อยห้าสิบตั้ง เราหารด้วยสิบห้า ได้เท่ากับ สิบ นะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ต้องหารด้วย สิบ จึงกลายมาเป็น สิบห้า อันนี้ สองร้อย ก็ต้องหารด้วย สิบ จะกลายมาเป็นคำตอบตรงนี้ สองร้อย หารด้วย สิบ เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะ เนื้อหาในเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นใบงานนะคะ คุณครูท่านใดต้องการใบงาน หรือว่านักเรียนต้องการใบงานไปทำเพิ่มเติมนะคะ สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะ อ่า เสิร์ชหาใน Facebook ก็ได้นะคะ นี่สื่อการเรียนการสอน by Krupu นะคะ ก็จะมีใบงานต่างๆมากมายอยู่ในนั้นนะคะ นักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดมาฝึกทำได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ